สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอรรถ Channel นะครับผมแล้วก็นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทางช่องแฟนเพจนะครับ วันนี้นะครับผมผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่นะครับบ้านของยายรวยนะครับผมคนฝันแม่น นะครับผมหลายท่านนะครับผมรอคอยนะครับผมว่า ฝันโค้งสุดท้ายนี่ของยายรวยเป็นยังไงบ้าง นะครับผมโค้งสุดท้ายของยายรวยนะครับผมตัวเลขจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่า นะครับหรือว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมสำหรับ นะครับผมงวดนี้นะครับผมสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมกับเลขความฝันนะครับผมแนวทางงวดนี้นะครับผมก็ เป็นความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมคือยายรวยนะครับผมได้ฝัน ตามที่เราได้ต่องวดก็คือ นะครับผมเป็นการสื่อสารนะครับผมกับเจ้าปู่ นะครับผมซึ่งเป็นศาลดอยปู่ตาของหมู่บ้านนะครับผม ดอยปู่ตาของหมู่บ้านนะครับก็ เรื่องของอดีตชาตินะครับผมที่เราได้เคยได้ฟัง นะครับผมได้ยายรวยได้เล่าให้เราฟังแล้วนะครับผมวันนี้เรามาตามต่อนะท่านผู้ชม นะครับส่วน นะครับผมหลายๆ สถานที่นะครับผมที่ผมได้ไปก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจ นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นเมื่อวานก็ของพ่อแมวนะครับผม ทุกท่านก็เห็นแล้วนะครับ ของพ่อแมวนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้สิบหกพฤษภานะครับ วันหวยออกนะครับผมตอนเช้าเดี๋ยวผมจะไป ตามพ่อแมวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าหลังจากที่ทำพิธีเสร็จ นะครับผมปู่ขาวได้ไปสื่อสารอะไรหรือเปล่า นะครับผมแต่วันนี้เรามาติดตามยายรวยก่อนนะท่านผู้ชมนะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีจ้าน้องนาเดีย นะครับ เหลืองานมาด่วนเลยเลยผม ยันบ่ท่าน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวขอเปิดสัญญาณไหมตัวนั้นมันเดี๋ยวเปิดครับผม
มื้อนั้นลงช้า เอฟ ซี ว่าโอ้ยน่าจะลงไวไวแหน่เขาก็สิถูกอยู่
แมน เมื่อนั้นออกเลขเล่าเลยเนาะ
แม่นออก
ออกเพื่อนบ้าน
ออก เพื่อนบ้านนี่ไหสองไหนี่
อืม
เออ
ไหสอง
เด็กไห
ไหก็ห้าล่ะ หาไหสองไห ไหผี
ไหผีไหสองไห
ไหผี
อืม
ไหก็ได้หม้อก็ได้ยายรวยว่า
ออกเพื่อนบ้าน
ไปออกเพื่อนบ้าน
สองห้า
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมยายรวยครับผมสวัสดีครับนะครับดิน
จ้าหวัดดีจ้า
<laughs> อ่ะ เอฟ ซี บอกว่านะครับผมอย่าลืมติดตามยายรวยให้หน่อยโค้งสุดท้ายนะครับผมวันนี้ก็ตัวจริงเสียงจริงนะครับผม
จ้า
ชมกันสดๆ
นัก ยายรวยคนเดิมคือเก่าล่ะจ้า
<laughs> ยายรวยคนเดิม
จ้า
ฝนตกยางครั้งเลยเนาะมื้อเช้าเนาะ
มื้อเช้าฝนตกแบบแห้ง
บรรยากาศดีครับมัน
อืมบรรยากาศร่มรื่นดีแฮง
แต่ว่าไปเล่นดนตรีวังเวียนเอาได้บ่นะ
มันบ่มีฝนใด
บ่มีฝน
บ่มีฝนมัน
บ่ตก
อืม
มันก็อ้าว
เลย
แม่นครับ
เออ
วันนี้ผมเพิ่งเสร็จงานนะครับ เอฟ ซี นะครับผมก็เลยตรงมาหายายรวยเลยนะครับผมกลัวไม่ทันนะครับผมก็คือฝันล่าสุดเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
ฝันล่าสุดยายรวยก็คือนี่แหละไหนี่แหละครับอ่ะเนี่ยเป็นเบิ่งแนวกินบ่ชัด
ฝันล่าสุดของยายรวยนี่ล่ะเขาไปหาเห็ดพ้ออันไหสองหน่วยหม้อก็ได้ไหก็ได้
แม่นครับ อืม ไหสะกดวิญญาณมันบ่ครับที่ว่า
จ้าเออเขาฆ่าลาวแล้วก็เอาวิญญาณใส่ไหไว้
อืม ครับผม
แล้วก็เอาผ้ายันปิดไว้
อืม
ก็ฮ้องให้ยายรวยซอยคันข้อยซอยเจ้าเจ้าสิให้หยังข้อยเพิ่นก็ข้อยสิให้โชคเจ้า
อืม
ยายรวยก็ว่าคันสิซอยแล้วให้โชคนำก้นบ่ได้ยายรวยต้องเอาโชคก่อนยายรวยว่าผีสิตั๋วยายรวยเพิ่นก็จั่งว่าแนมในหม้อเออให้แนมในหม้อเด้อยายรวยก็เพ่งเล็งไปแล้วก็เห็นเลขตัวนี้ล่ะเห็นแล้วบ่เห็นแล้ว
อืม <laughs> เออๆแม่นๆจำได้แล้วจำได้ อืม
ก็ซั้นก็ปล่อยข้อยเด้อก็จั่งเห็นเลขเนี่ย
ครับ อืม
เลขอยู่ข้างหม้อ
อืม
สีแดงเลยแม่นบ่ครับตัวเลข
สีแดงจ้ะ
อืม
สีแดงจึ่งครึ่งเป็นตัวเลขสีแดง
ครับ
อยู่ในหม้อในหม้อในไหเนาะไหก็ได้
อืม
ไหสองไห
มันมันเป็นไหตัวนี้
ก็เลย
ตั้งเรียงกัน
คือไห ไหแม่ลูกบ่หรือ
ไหแม่ลูก
อืม
แต่ผู้เว้านี่เป็นผู้หญิงเป็นแม่ผู้เดียวลูกนั่นบ่ได้เว้า
ลูกบ่ได้เว้า
อืม
จ้ะมีเสียงมาเป็นเสียงผู้เดียว
อืม
เลาว่าเลาอยู่คู่กัน
อืม
อยู่คู่กันแม่กับลูกเลาว่าเลามากับลูกเลาถูกฆ่า
อ้อ
ผีตายโหงเนาะ
ครับ อืม
ถูกฆ่าก็เห็นแต่ผีตายโหงล่ะ
ครับ
เห็นแต่ผีตายโหงล่าสุดก็ว่าไปออกเพื่อนบ้านเนาะ
ไปออกเพื่อนบ้านจ้อยมื้อนั้นผมก็ลงคลิปค่ำแหน่เนาะ
อืม
นะครับบ่ทันเพิ่นเบิ่งบ่ทัน
หกโมงเนาะหก
อืม
แม่น
โมงหรือทุ่ม
เราลงเราลง
สองสองทุ่มอืมเพิ่นก็เอาบ่ทัน
สองทุ่ม แม่น
เอาบ่ทันเนาะ
เพิ่นเอาบ่ทัน
แม่น
แล้วแต่เราเฮ็ดเป็นแนวทางของ
รัฐบาลไทย
ของรัฐบาลไทยเนาะ
เออแต่เราก็เว้าอยู่ว่าให้อันนี้ไปเที่ยวลาวนำ
เออ
อืม
จ้ะก็ย้านมันบ่ถูกนำแหน่ก็พ้องกันเนาะย้านบ่ออกว่าเทิงเที่ยวลาวเที่ยวไทยก็เงินฝากไว้หลายจักสิกดตอนใดรหัส
จ้ะ
ก็สิกด <laughs>
ก็บ่ได้ รหัสก็บ่ได้กดจักเทื่ออืมก็เลยได้ออกแต่ออกลาวซ้ำเนาะสองห้า
อืม
แต่ก็บ่แน่เดะลาวกับไทยก็อยู่นำกัน
จ้ะ
อืมเพราะว่าคนที่สื่อสารกับยายรวยนี่เพิ่นมาจาก
ประเทศลาว
ลาวแม่นบ่
ประเทศลาว
อิหยังก็เลาเป็นกษัตริย์บ่หรืออิหยังก็
แม่น เป็นท่านเจ้าเมือง
บ่ เจ้าเมือง
บ่ทันเจ้าเมือง
จ้ะพวกอันนี้เมืองลาวเพิ่นเอิ้นแต่ท่านเจ้าเมือง
อืม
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 ท่านเจ้าเมืองท่านท่านเจ้าเมืองแสนคำ
อืม
ชื่อเพิ่น
อืม
อ๋อ
อันเพิ่นเว้าลาวเนาะเว้าแบบม่วนเด้อพวกลาวเนาะ
<chuckles>
เพิ่นเป็นคนลาวเพิ่นมาอยู่นำตาเฮา
ครับ
แล้วก็ลางเทื่อโชคเพิ่นให้ก็เล่นลาวนำไทยนำมื้อเลขใหญ่นี่ก็สิบ่ฮู้แล้วก็สิมีลาวนำอีกเนาะวัน
อืม
จ้ะ
ศุกร์ออกวันศุกร์คือเก่า
ขอวันศุกร์เลยเนาะ
ออกวันศุกร์น่ะ
แม่น
โอ
เห็นบ่คือ้รอบว่างหั้นยายรวยว่า
รอว่าหันก็ว่าอันนี้ศูนย์เก้าศูนย์อันศูนย์เก้าเนาะมันออกศูนย์เก้ายายรวยให้เลขอันบัตรรหัสอีแม่น่ะศูนย์เก้า
จ้ะ
แม่นอยู่
ศูนย์เก้าแปด
มื้อนี้
กลางวัน กลางวันออกศูนย์หก กลางคืนออกศูนย์เก้า
อืม แม่น
เก้าศูนย์
มื้อนี้วันที่สิบห้าวันพฤหัสเนาะ
แม่นมื้ออื่นวันศุกร์
คือสิบหกวันศุกร์อู้พอดีเป๊ะเลยตัวนี้
เลขออกวันศุกร์คือเก่าเลขออกหัดเมืองลาว
ก็บ่แน่เด้อเลขยายรวย อุ้ยหมด
ได้ลุ้นทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับผม
อืม
แต่เป็นยังไงครับยายรวยมื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยเด้มื้อนี้ของงวดนี้
รัฐบาล แม่นจ้ะ
นะครับผมยายรวยมีความฝันอิหยังบ่ครับ เอฟซีให้ฝากมาถามอยู่อ๋อ
มีความฝันอยู่จ้ะมีความฝันก็บ่หลายดอก
ครับผม
มีความฝันว่ามีผู้เฒ่าสองคนน่ะ
อืม
มีผู้เฒ่าสองคน
ครับ
มาเฮือนยายรวยคือเก่าล่ะ
อืม
เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็มาเว้าเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ย
อืม
เฮ็ดจั่งใดน้อบ้านเมืองเฮาคือสิลำบากไปหน้าแท้น้อเพิ่นว่า
อืม
สิเฮ็ดจั่งใดสิช่วยลูกช่วยหลานได้
อืม
บัดผู้ผู้มานำกันน่ะก็ถามว่าคือว่าจั่งซั้นน้อคือย่างมานำกันดีๆคือมาจ่มจั่งซี้น้อบัดยายรวยได้ยินบัด
อืม
ยายรวยก็ว่าผู้เฒ่าสองคนจั่งใดมานั่งเว้ากันอยู่นี่น้อบัดรวยก็เลยฮ้องใส่มาจั่งใดไปจั่งใดล่ะโอ้ยมาหาเลาะเลียบดอกเพิ่นว่าสิแม่นเจ้าปู่หรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
โอ้ เพิ่นสิมาเบิ่ง
เพิ่นสิมาหาเลาะเลียบลูกหลานในต่างๆตาเฮานี่ล่ะในซอยในหยังนี่ล่ะเออ
เบิ่งว่าเพิ่นอยู่ดีกินดีบ่ว่าติ
อืม
เอออยู่ดีมีแฮงกันหมดบ่ฝนฟ้าชลทานน่ะแต่ยายรวยคิดเอาว่าสิเป็นเจ้าปู่น่ะนะแต่เราบ่ได้เว้าได้ว่าเราเป็นไผ
จ้ะ
เออได้ยินตั้งแต่เสียงอันแต่คนน่ะก็เห็นขมุมขมุมบ่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียง
อืม
อืม
ครับ
บัดเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยบ่เห็นตัวล่ะตัวนี้เพิ่นว่า
อืม
ไผล่ะโอ้ยอันนี้มาเลาะเลียบดอกเพิ่นว่าน่ะได้ยินแต่เสียงใดคนน่ะก็เห็นอยู่ข้างบ่ชัด
อืม ครับ
อันกำลังจมว่าต่อไปภายภาคหน้าลูกหลานสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดน้อแล้วว่าแบบนี้ย้านหนักหนาอยู่เด้อเฮ็ดจั่งใดล่ะลูกหลานสิบ่พอได้อยู่ได้กินเฮ็ดจั่งใดบัดเพิ่นก็ว่าอันนี้ฟังเด้อสิเว้าสู่ฟังเพิ่นว่า
อืม
สองพันห้าโลกาสิไหวหวั่น
เออ
อืม
เพิ่นว่าจั่งซั้น
เออ
เออ
หาอิหยังเกาะสองพันห้าโลกาสิไหวหวั่น
เออ
ระวังสิ
เออ
อืม
จำเอาให้ดี
สองพันห้า อืม
สองพันห้าโลกาสิไหวหวั่นจำให้ดีจำให้แม่นจำให้ได้
อืม
เออ
สองพันห้าโลกาสิไหวหวั่นเออข้อยจำได้ห้วยมันพศนี่ก็พศสองพันห้าตัวเขาว่าสองห้าสองอิหยังเกาะ
สองห้าหก
สองศูนย์สองห้านี่แหมอันคริสตศักราชสองพัน
โอ้
อืม
สองร้อยยี่สิบห้านั่นบ่
สองร้อยยี่สิบห้า
สองศูนย์สองห้า
เออ
สอง
อืม
เราว่านั่นล่ะ
พันยี่สิบห้า
สองพันยี่สิบห้าโลกาสิไหวหวั่นเราว่า
อา
อื ม
จำให้แม่นจำให้ได้
ยี่สิบห้า
เออ
ครับ
เราบอกแค่นี้ล่ะ
อือฮึ
เว้าแล้วก็สิไปก่อนเด้อไปรอเฮือนหลังใหม่เราว่า
อืม
อืม
ยายรวยก็ว่าเออเท่านี้ล่ะ
ส่ำนี้
บ่หลาย
อืม
เออ มันเพิ่นมาผู้เฒ่ามาสองคน
มาสองคนมาย่ำให้คือใดดอก
อืม
พี่ธัญทิพย์เก้าสองคนว่า
อืม
อาจเพิ่นสิมาย้ำ
เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าซั่นเพิ่นว่าอ๋อ
เออ เพิ่นว่าสองพันห้าโลกาสิไหวหวั่นยุคสองพันห้าโลกาไหวหวั่น
สองพันห้า
อืม
ผู้เฒ่าผู้เฒ่ามาสองคนบ่
ผู้เฒ่ามาสองคน
แสดงว่าพี่แล้วแปลว่าผู้เฒ่าเป็นเก้าเนาะ
อืม
เก้า
เป็นเก้าสอง
เก้า
ผู้เฒ่าน่ะมาสองคน
แต่เพิ่นมาเว้าแบบเป็นปริศนานี่คือเออ
เป็นปริศนา
อืม
เพิ่นมาสองคนอยู่แต่เพิ่น เพิ่นมาเว้าเป็นปริศนาเนาะ
เพิ่นบ่บอกปริศนาเพิ่นว่าสองพันห้าโลกาสิไหวหวั่น
อืม
อืม
แต่ทั้งที่เลขยายรวยก็คือห้าสอง
แม่น
กับสองห้าห้านี่คือมาแล้ว
เออ
แต่เราบ่ได้ใส่ศูนย์ซื่อซื่อเนาะ
อืม อ๋อแม่น
แม่น
สองห้าห้า
ปกติสิเป็นสองพันหยังก็สองพันห้าบ่เพิ่นว่า
สองพันห้าแล้วว่าพศสองพันห้าโลกาสิไหวหวั่นระวางสิ
อืม
จำให้แม่นจำให้ได้
หรือเพิ่นสิมาย้ำตัวเดิมบ่
มาย้ำตัวเก่า
อืม
สองพันห้าสองพันห้า
คือว่า
สองพันห้าสองศูนย์สองห้าเด้เนาะ
สองศูนย์สองห้า
สองศูนย์สองห้าก็ตัวเดียวเก่า
ตัวเดียวเดียวกันที่เก่าตัวนี้
อืมตัวเก่า
แต่ผู้ใดอยาก
ของเขากับไห
แปลผู้ใดอยากแปลก็แปลเอา คือผู้เฒ่าเพิ่นมา
มีใคร
อืม
สองคนนี่เพิ่นมาย้ำ
มีใครแปลอะไรบ้างครับผมนอกจากพี่ธัญทิพย์แล้วนะครับผม
แม่นตัวนี้ก็ให้เอฟซีแปลเอาเด้อแต่ว่ายายรวยคิดว่าเพิ่นมาย้ำเนาะ
พบพี่ทิพย์ธัญญาแล้วนะครับ
อืม
มาย้ำเลขตัวเก่า
คุณมาลัยบอกว่าเก้าสองห้า
อืม
อืมตัวนี้ก็มีส่วนเนาะ
ก็คือเนาะ
อืม
เก้าสองห้านี่ก็งามเพิ่นมาสองคน
จ้ะ
มาสองคนมาคู่กันเพิ่นว่าเพิ่นมารอเลียบ
เก้า คุณสุภัตราก็เก้า
มารอเรียก
สิแม่นเจ้าปู่กับท่านเจ้าเมืองหรือจั่งใดก็
สองห้า
เพิ่นก็สิว่าลูกหลาน
บ่ฮู้
อืม
ย้านบ่มีอยู่มีกินเพิ่นสิให้โชค
เออบ่มีอยู่มีกินจ้าแม่น
อืม
ประมาณนั้นนะ เพราะว่าเพิ่นสิคือสิอยู่ยากแม่นบ่
บัด อยู่ยากกินยาก
อืม
ต่อไปนี้เนาะ
เพิ่นว่าพศนี่เออมันสิอยู่ยากกินยากแล้วว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิซอยลูกซอยหลานได้ระว่าจั่งซี้
เออ
อืม
เฮ็ดจั่งใดน้อยุคนี้ก็แฮ่งยุคบ่อันยุคสองพันห้าโลกาสิไหวหวั่นระว่าจั่งซี้
อืมขอให้เขาเด้อปู่เด้อ
เฮ็ดจั่งใดลูกเต้าสิได้อยู่ได้กินระว่าจั่งซี้จำให้ดีจำให้แม่นเด้อจำเอาให้ได้ระว่าจั่งซี้
อืม
ให้จำเอาสองพันห้าโลกาสิไหวหวั่นนี่
อืม
เราว่าให้ยายรวยจำเอาให้ดีจำเอาให้ได้จำเอาให้แม่น
ถ้าเพิ่นให้ให้โชคใหญ่ก็สิได้
ตัวนี้ยายรวยฝันมื้อใดคะ
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนหลัง
มาขึ้น
แม่นจ้ะ
จากที่ปล่อยตัวเลขไป มีฝันอิหยังบ่
แม่นยายรวยก็ฝันยายรวยก็ฝันซ้ำนี่
บ่ตั้งแต่ปล่อยเลขไป
อืม
ตั้งแต่ปล่อยอันนี้อันผี
ก็คือ
เลขให้
มาบอก
อืม
อืม
ยายรวยก็ฝันซ้ำนี่ล่ะฝันว่ามีผู้เฒ่าล่อเลียบมาเนี่ยมาทางยาง
อืม
มาทางยางมาซอยยายรวยจมมานำทาง
อืม
ว่าเฮ็ดจั่งใดน้อลูกเต้า
ตัวนี้คือเป็นซอยสุดบ้านแม่นบ่
ซอยสุดบ้านซอยสุดท้าย
สุดบ้านอ๋อ ซอยสุดท้าย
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 เออ
ได้ยินจมอุ่มอิ่มอุ่มอิ่มมายายรวยก็ว่าผู้ใดน้อแนมเบิ่งตะคุ่มตะคุ่มผู้เฒ่าสองคนโอ้ยเห็นตัวมาละตัวนี้เพิ่นว่า
อืม
ว่าจั่งใดน้อโอ้ยคิดฮอดลูกฮอดหลานแล้วว่ะคิดฮอดลูกฮอดหลานก็เลยมาส่องรอเลียบเบิ่งก็เลยคิดฮอดอันนี้ยุคนี้แล้วว่ายุคนี้ยุคอีหยังน้อก็เลยว่ายุคสองพันห้าโลกามันสิไหวหวั่นแล้วว่ะ
อืม อืม
ยุคสองพันห้าโลกาสิไหวหวั่น
สองพันห้าก็คันว่าแต่เราตีแต่เราก็ตี สองห้าเอาไปง่ายๆไปเนาะ
เออ
สองห้า
เออยายรวยก็อุ้ยเลขอยู่บ่
อ่า
ยายรวยก็ว่านะ
อืม
สองพันห้าโลกาสิไหวหวั่น
สองพันห้าหรือสองศูนย์ห้าก็ได้
คันแม่นเป็นค่าคันแม่นเป็นคะนิ่งอีกก็คือสองศูนย์ห้า
สองศูนย์
อืม
เนาะคันว่าเพิ่นคือสิเก้าสองห้า
เพราะว่า สองศูนย์ห้าคัน
ให้เอฟซี แปะซอยกันน่ะนะ
แต่ว่าคันไหหรือว่าหม้อนี่ก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
เป็นศูนย์
อืม
แม่นอยู่มันก็เป็นสองหน่วยเนาะ
แต่ว่าเลขตัวนี้ติเนาะ
อืม
ตัวแรกนี่ปริศนาบ่
ตัวนี้เลขปริศนานี่สิเฮ็ดจั่งใดสิเอาจั่งใด
ตัวเลขนี่ปริศนา ตัวเลขปริศนานี่ยายรวยก็
ตัวนี้นี่ต่อฝัน
ตีบ่ได้
ฝันต่องวดเลยตัวนี้
แม่นตัวนี้ฝันตองหวดฝันที่แรกเลย
แนวแนวแนวเพิ่นให้เห็นแนวนี้เนาะ
ถ้าบ่ได้เฮ็ดแนวนี้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
เออ
ตัวนี้ต่องวดเลย
ตัวนี้
แรกเลย
เทื่อที่แรกเลยเด้นี่
อืม
เรามาเขียนให้
แม่น นี่
ต่อจากนั้นมาก็บ่บ่เห็นลาวอีกเลยกลับมามื้อคืนนี่แค่นั้น
อืม
บ่เห็นเรามาหาอีก
อืม
มันจะไปหาเห็ดจะไปพ้อไหผีนี่
<laughs>
เข้าป่าไปพ้อนี่พ้อไหผี
ย้านผีตั๋วว่าติ
ย่านผีตั๋วเจ้าต้องบอกข่อยก่อน
เลย แต่ตัวผีก่อน
ว่าสิได้เลขแล้วว่าสิตั๋วผีก็บ่หารตั๋วอีก
อา
อืมสิเป็นหกหกสี่บ่
อืม
เลขอันเลขอาราบิกสมัยเก่าเนาะ
แม่นเลขเลขเลขไทยบ่เขาเอิ้นเลขไทยบ่
แปลให้ผมหน่อยครับ เอฟ ซี ใครที่เห็นตัวเลข
เออ เอฟซี
มันจั่งใดก็คันเบิ่ง
ก็แปะซอยยายรวย
แปลให้
คักคัก
แหน่
หน่อยครับ
ก็เป็นคือเลขหกไทยกับเลขสี่
อืม
หกซั้นก็หกสองสี่
อืม
หกสองสี่
หกไทยนะ
แม่น
แล้วก็แล้วก็สองมันก็สิเกี่ยวมาจั่งซี้นะ
อืม
จั่งซี้เนาะแล้วก็มาเป็นเกี่ยวสี่ลงมาจั่งซี้
แต่ว่าเลขสี่นี่ก็
อืม
ชัดเจนพิมพ์แปลให้หน่อยครับผมคุณมาลัยคุณทิพย์
แม่นจ้ะ
ธัญญา แปลซอยซอยยายรวยนะครับผม
แปะซอยยายรวยเด้อจ้ะเพราะว่า
ตัวนี้เป็นฝันต่องวดนะครับผม
ฝันฝันเทื่อแรกเลยนี่เพิ่นเขียนให้มันอาจสิมีเป็นโซ่ผู้ใดนี่
อืม
ตัวนี้เพิ่นเขียนใส่ใส่หยังเนาะใส่ดินบ่
เขียนใส่อันดินให้
อืม
อืม
ยายรวยก็จำได้ส่ำนี่
เลขอิหยังเป็นแนว
สามตัวตรงๆหกสี่เก้าสี่ หกสี่เก้าสี่
หกสี่เก้าสี่
แม่นครับ
มีศูนย์บ่ในเบิ่งทางทางกลางนะขอโทษ
สรุปช่วยกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมของยายรวย
แล้วก็เราปิ้งปีนเบิ่ง เออถ้าถ้าปีนมันสิเป็น
ตัวนี้ปิ่นปิ่นทางบ่นี่
เปลี่ยนทาง
ปิ่นเป็นตัวใดดี ก็คือเก่าอยู่เนาะ
ทางใต้เลขเก้าเนาะ
ก็คือเลขเก้าค่ะเป็นจั่งซี้คือเลขเก้าหนึ่ง
หนึ่งศูนย์เก้าบ่
หนึ่งสองเก้าบ่
โอ้ตายละ
เนาะ
หกศูนย์สี่จ้าวสันนะครับพี่ไปประยูน
อืม
หกศูนย์สี่มั้งหกศูนย์สี่เราหกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
เอาหกศูนย์สี่เนาะ
คือว่าไงเลยวะ
คืออยู่หกศูนย์สี่
หกแล้วก็ศูนย์แล้วก็สี่
เออแมนอยู่
ศูนย์อยู่ตรงกลาง
เออ
เป็นหัวเลขหกอะ
แม่น ในเลขอันนี้ผู้เฒ่าสมัยเก่าขี้หวกเนาะ
ผู้ลางคนก็ว่าหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าก็มี หกหนึ่งเก้าก็มี
หมู่เฮาบ่ทันได้ไปเลี้ยงเจ้า
หกเก้า
แม่นเพิ่น
ปู่มันเลยบ่ทันแจ้ง
สี่ก็มี แม่น
อืม
เอาให้เขาปังๆเด้อปู่เด้องวดนี้
บ่ทัน ยังว่าให้เขาเด้อปู่เอ้ย
สิได้ไปเลี้ยง พ่อปู่เฮาโดยตรง
สิได้มีอั่นผลหมากหลากไม้ไปให้กินเนาะ
แม่น
ได้หลาย
ผลไม้ละไม้ไก่โตว่าติที่บอกคนใด
อืมเราหายไกลโตแล้ว
เพิ่นอยากกินนำยายรวยว่าติครับตัวนี้
แม่น
อืม
ก็เลยบ่บ่แจ้งอีกเลยเนาะก็นอกจากเรามารอเลี้ยวแล้วว่า สองพันห้า โลกาสิไหวหวั่น
สองสี่สองห้าก็ได้
อืม
อืม
ก็แสดงว่าความฝันตัวโค้งสุดท้ายของยายรวยนี่
แม่นยังโค้งสุดท้ายยังคือเก่า
เพิ่นยังเพิ่นจะมาย้ำเลขตัวเก่าให้คือเก่า
มาย้ำเลขตัวเก่า บ่ได้มีเพิ่มอีก
อืม
ยังมีตัวเก่าอยู่
แต่ยายรวยคิดว่าถ้ามันสิเพิ่มสิเพิ่มเป็นตัวใดครับ
ยายรวยคันแม่นสิเพิ่มยายรวยก็แปลในความฝันเนาะ
คิดว่า ถ้ามันแปลในความฝัน
สองพันห้า
แม่นครับผม
สองพันห้า โลกาสิไหวหวั่นคันแม่นเพิ่มให้ สิเพิ่มเทิงๆพี่เด้อ เอฟซี
โค้งสุดท้ายเลยนะครับผมยายรวยจัดให้นะครับ
เอ้ย
อ่า
นี่ก็เอาศูนย์ห้านี่นำแน่
อืม
เนาะ สองห้า สองศูนย์ห้า สองห้าก็ได้เนาะ
อืม หนึ่งสองศูนย์ห้านะครับผมนี่เราตัวตัวเพิ่มไม่ตัวเดียวนะครับเนาะ
แม่น ตัวเพิ่มจ้ะเพราะว่าไหสองไห
อืมแต่ยายรวยคือได้วงกลมของศูนย์ห้าครับ
แล้วก็มีศูนย์ ศูนย์ห้าบักค่าเลขสองกลายเป็นเลขศูนย์ ศูนย์สองก็ได้
สองพัน
อืม
อืมสองพันห้า
สองพัน สองพัน
มาเปรียบใส่คำบอกเพิ่นแม่นบ่
สองศูนย์ห้าแม่นจ้ะ
สองพันห้า
คือสองร้อยห้าเนาะยายรวยก็เลยแปลเอาตัวนี้ แล้วว่าสองพันห้า
อืม ครับ
จำให้ดีจำให้แม่นสองพันห้า สองพันห้าคือเฮาบ่ต้องเอาว่าสองศูนย์สองห้าแหม
อืม
เอาสองศูนย์ห้า
อืม
แปลเอาสิย่อๆนะ
อืม
เพราะว่าเป็นหยังเราจังบ่ว่าพศยี่สิบห้า
เออ
เราจะว่าสองพันห้า
จังว่าสองพันห้าว่าติ
อืม เราจะว่าสองพันห้า มันต้องมีศูนย์ล่ะ
ต้องมีศูนย์มานำ
แม่น
แล้วเราอ่ะอะไรนะครับยายรวยยายรวยมักถ้ามักมักตัวใดครับนี่ในโค้งสุดท้ายนี่
ครับ มักสองห้าศูนย์ห้า
มักสองห้า
ศูนย์ห้านำ
กับศูนย์ห้า
พอเพิ่นมาย้ำเมื่อคืน
อืม
จำให้ดีจำให้แม่นตัวนี้เพิ่นสิซอยลูกหลานน่ะแหม
คันคันว่าว่าสองพันห้านี่
ครับผม
มันเด่นแต่แค่แค่สองกับห้า
แม่น
สองพันห้า
เออ
สองพันห้า
ยายรวยก็เลยว่าเฮ้ยเพิ่นสิเอาศูนย์ให้ใส่ศูนย์นำบ่ แต่ก็แปะซอยกันล่ะ
อืม
เอฟ ซี นี่ก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
เราบอกว่าตัวนี้ล่ะสิซอยลูกซอยหลาน แล้วก็บอกอยู่แต่เฮานั่นสิแปลได้บ่
อืม ครับ
สองพันห้าโลกาสิไหวหวั่นได้ลูกเอ้ยสิมาซอย
อืม
มาซอยตัวนี้จำให้ดีจำให้แม่น
แล้วก็สิคิดว่า คิดว่าเศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดี มันย่ำแย่
แม่น
อืม
แล้วก็
แม่น
อีกอย่างที่แน่แน่คือมีทางเดียวที่ ที่ ที่ปู่เพิ่นสิช่วย
ที่ซอยได้คือโซ่
ช่วยได้คือโชค
แม่น
อืม
เออ เลาก็เลยมาย้ำ แต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นแค่แนวทาง
เป็นแค่แนวทาง
ครับ
แต่เราก็ฝันจั่งซี้แม่นบ่ก็เว้า
จ้ะ แม่น
ให้เอาให้ถือ
ไปแนว
ยายรวยฝันจั่งใดก็เล่าสู่ฟัง
เด้อปู่เด้อ มาสื่อสารยายรวยให้ถือเด้อสิได้ไป
จ้ะแม่น
เลี้ยง
ไปเลี้ยงเนาะ
สิได้ผลไม้สิได้กับข้าวกับน้ำไปให้เนาะ
บ่สิเป็น แม่น แม่น
แม่น
อิ่มหนำสำราญ
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นก็สิ
ได้
อืม
ให้มาบอกก็มาบอกให้ได้
มีผู้ใจดีเพิ่นก็สิได้ช่วยตั่วเนาะ
ให้
ผู้ละ
แม่น
แม่นจ้าผู้ละเล็กละน้อย
เล็กผู้ละน้อยตั่ว
ค่าผลหมากรากไม้
ผู้ละร้อยสองร้อย
อา
ค่าเพิ่นอยากร่วมนำ
จ้าก็นี่ล่ะเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ก็คือก็คือ เอฟ ซี มีตัวใดที่ที่มักในใจแน่ก็เอาใส่กัน
อืม มาใส่กัน
แม่น
แต่เลขมันก็บ่หนีกันดอกอยู่ส่ำนี้ล่ะเนาะ
จ้าสองห้า
คันซั้นก็เป็น
ห้าห้าสองศูนย์ห้า
เออ
อืม
เราก็ตัดเอา สองศูนย์ สองศูนย์
แม่น
สองห้าศูนย์ แล้วก็
แล้วก็สองห้า
สองห้า
มีเท่านี้แหละ
ถ้าผู้อยากเบิ่นก็ห้าห้า
เออ แม่นจ้ะ เพราะว่าไห
อืม
ไหสองเนาะ
ใส่ไหสองไหไหก็ห้าอยู่แล้ว
ไหสอง อืม
ไหก็เป็นกลมๆอยู่แล้วก็มีส่วนศูนย์ห้าแม่นบ่มันอยู่นำกันกับ
อืม
อืม
แม่น
ไหนี่เพราะว่าผีตัวนี้เพิ่นให้เบิ่งในไหยายรวยก็เห็นนั่นสองเห็นห้าสองห้า
อืม
แต่ว่า
หรือสิเป็นศูนย์ก็ได้แม่นบ่ยายรวยยังเป็นคะนิ่งอยู่นั่นน่ะ
แต่ว่าเลข แต่ว่าเลขใบนี้เป็นตาลุ้น น่าลุ้นแรง
อืมแม่น
เพราะว่ามันเป็นไหผี
ให้ผี
ให้ผีใต้โหงสับ
แม่น
อืม
เออ
ให้ผีใต้โหงเราบอกว่าเราสิบ่ลืมพระคุณ
แม่น เพิ่
อืม
เราสินำเบิ่งเราสิซอยก็บัดมื้อคืนนี่มื้อคืนนี่ก็เราก็มาย้ำให้อีก
นคือเพิ่นสิช่วย อืม
ก็ว่าแต่บ่าวศักดิ์สิบ่มาหายายรวยก็ว่าสิซื้อสองห้า
อืม
ห้าห้าแล้วก็ศูนย์ห้า
อืม
อืม
บัดพอดีก็เลยสิบอก เอฟ ซี นำนะ
อืม
แล้วว่าอย่าลืมได้พศสองห้าโลกาสิไหววันจำให้ดีจำให้แม่นเออแล้วมา
คือสำเราเน้นได้ปะ ส่วน
แล้วเน้น
เน้นให้
เราเน้นเป็น
เน้นย้ำให้เลย
สองห้าเลยก็ว่าได้ เอ้าสองห้าเลย
เออ
คือเราเน้นเลย
สองห้าเลยก็ได้บัดยายรวยก็ไปคะนิ่งเลขศูนย์เพราะว่าไหหรือหมอนไปกลมๆนะ
อืม
อืม
ไหก็ห้าอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นกลมๆยายรวยก็ย่านว่าเป็นสองใบล่ะศูนย์อยู่กลาง
อืม
ยายรวยตัวนี้แปะส่วนตัว
สองห้า ห้าสองห้าจ้ะ
จ้ะ แปลส่วนตัวยาย
แปะ
อืม
รวยชอบส่วนตัว
ส่วนตัวของยายรวยที่ที่ในภาพในฝัน
ยายรวยก็เลย
ครับ
ในภาพ
วงให้ศูนย์ห้า
แม่นจ้ะ
เอาไปเล่นเพื่อนบ้านใดคือเก่าเนาะยายรวยเนาะ
แม่นจ้ะให้ตามเพื่อนบ้าน
เพราะว่าหวยรัฐบาลไทยออกวันศุกร์
ที่ จ้ะที่ยายรวยวงให้นี่ก็อาจสิไปเพื่อนบ้านก็ได้
อืม
เพราะว่าเพิ่นมาบอกคือเพิ่นสิไหลไปหาเพื่อนบ้านก็ได้ได
เลข
<chuckles>
เพิ่นมามาย้ำมื้อคืนแม่นบ่ล่ะ
เลาสิมักออกเบิดบ้านเดะ
แม่น
เลขออกเบิดบ้านดู๋เดะเลขยายรวยนี่
จ้ะ
อ่ะก็อย่าลืมนะครับผมโค้งสุดท้ายของยายรวยนะครับผม
เออ จ้าแม่น
ขอให้ปังๆขอให้เขาเฮาสิได้ไปร่วมกันไปทำบุญ
จ้าแม่นจ้า
หรือว่าร่วมกันไปถวายผลไม้
จ้าแม่น
อาหารอยู่ที่ศาลเจ้าปู่
จ้า
เพราะว่าตอนนี้ยายรวยประสานงานกับทางแม่จำหยังเพิ่นไว้เบิดแล้วเนาะ
แม่นถ้าแต่แต่เราพร้อม
แม่นคาถาแต่เฮาพร้อม
ถ้าแต่ยายรวยพร้อมยายรวยก็บ่ทันพร้อมจ้า
ผู้ใดอยากร่วมกับยายรวยก็ทักมาได้เนาะ
อืม แม่นให้เพิ่นมีโชคมีลาภกันเดี๋ยวเพิ่นสินี่เองดอกเอฟซี
จ้า จ้า
ผลไม้
ก็จังว่า
แม่นครับ
ไปถวาย
อันให้ให้มีอันนี้เพิ่นก็มาย้ำนี่สองพันห้าโลกาสิไว้วันบัด
อืม
ในความคิดคะนิ่งของยายรวยนี่ก็คือหม้อสองหน่วยไหสองใบแล้วก็มันเป็นกลมๆแล้วก็ห้าไหห้าสองศูนย์ห้าตัวนี้ก็มีส่วน
อืม อืม
ตัวนี้คือยายรวย
ก็เลยอยากเพิ่มขึ้นอีกให้แน่
ยายรวยก็ย้านศูนย์มันสิมา
ศูนย์สิมาน่ะ
อืม
ย่านว่าคันศูนย์มาเนี่ยมันสิมันสิบ่มีอยู่ในนี้น่ะนะถ้ามีศูนย์
<chuckles>
เพราะว่าตัวนี้มันออกไปแล้ว
มักศูนย์สองห้าเลย
จ้ะ
ตัวนี้มันออกไปแล้ว
คุณนาค
ยังแต่ตัวนี้มันบ่มีคู่อยู่นี่
คุณนาค
เออ
ก็ยายรวยหาเอาศูนย์ใส่
เอาศูนย์ใส่
นาคคุณนาค
<laughs>
อืม
อืม นะครับโอ้ เอฟ ซี หลายท่านแปลมาหลายขอบคุณที่แปลซอยกันได้ครับเด้อนะครับผม
เออ จ้าแปรซอยกันเด้อจ้า
อ่ะก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายยายรวยนะครับขอให้ปังๆถ้าถูกรางวัลแล้วค่อยว่ากันเพื่อใครอยากจะร่วมถวายผลไม้อาหารกับเจ้าปู
จ้า อืม จ้า กะสุ แม่นจ้า
นะครับจะคอยติดต่อเข้ามานะครับทางช่องนะครับแต่ยังไงพรุ่งนี้
ตัวนี้ก็คือแนวทางเด้อเอฟซีเอ้ย
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมยายรวยแล้วฝันจังไดแล้วก็วางสั่น
ยายรวยฝันจังใดแล้วก็เล่าสู่ฟังจ้า
แม่นครับผม เอฟซี
ยายรวยเองก็แปลบ่ค่อยเก่งคือกัน
เอฟซีแล้วหูใจยายรวยแล้วซุมื้อนี้เพราะยายรวยฝัน
แม่นจ้า เอาฝันให้แล้วก็แปลซอยกันน่ะนะแล้วก็ว่าเราสิบ่ลืมพระคุณได้อีตัวผีนี่
แม่นครับผม อืม
ถ้าสมมุติว่าบ่ถูกแสดงว่าผีมาตั๋วล่ะแต่ว่าอย่างขี้ร้ายก็ไปเพื่อนบ้านแล้วเดะ
จ้าผีตั๋ว จ้าไปผล
อืมไปเพื่อนบ้านเหรอ
ไปเพื่อนบ้านเลยณ
บ้านละเนาะสองห้าจ้า
มื้อนั้นเลย
ไปเพื่อนบ้านแล้วรอดแรกแล้ว
แม่น จ้าแม่น
นะรอด
แล้วก็สิบ่ตั๋วยายรวยติคิดว่าเราก็ว่าละซอยเราก็สิบ่ลืมพระคุณแล้วว่า
แม่นครับผม
อา
อืม
เราก็สิบ่ลืมยายรวย
เลาก็สิบ่ถิ้มยายรวยติเนาะอุตส่าห์เปิดหม้อให้เนาะเปิดไหให้
บ่เราบ่ถิ่มแล้วว่าอืม เปิดอันนี้ให้ให้ให้ลาวไป
เปิดปุ๊บพุ่งจากเลยบ่
พุ่งแสงใบไม้นี่ลูบขึ้นเลยนะแสงมันพุ่งขึ้นเทิงๆ
อืม
พลังพลังงานนี่คือ
อะนะ
อืม
แรงแรงแม่นบ่
เออเราว่าเราอยู่นี่ด้นแห้งละทาทาผู้มาเปิดให้แล้วว่า
อืม
ยายรวยก็คิดว่าเลขมันสิออกเลยแล้ว
เพราะ
คิด
ครับ
ว่ามันพุ่งแรงออกจากไหเนาะ
ว่า เออมันมันคือเฮาเปิดให้คือว่าเปิดวิญญาณออกคือทุกสิ่งทุกอย่างมันสิออกที่เฮาเห็น
เปิดออก อืม เลขที่ออก
ตัวนี้ความคิดของยายรวยนะ
<chuckles>
แต่ว่ายายรวยก็มักตัวสองห้าห้าศูนย์
มักสองห้าศูนย์ห้าเพราะว่า
อืม
ไหก็เป็นห้าแม่นบ่มีสองหน่วยกับสองห้าอยู่แล้วบัดก็มันก็เป็นกลมๆ
อืม
เป็นกลมๆแล้วแม่นบ่เฮาก็อย่าลืมกลมๆอาจสิพลาดไปได้คืองวดนั้นเห็นบ่ยายรวยไปขุดไหอยู่โพนหน่วยเก่า
อืม อืม
โพนหน่วยเก่าเห็นบ่มันออกห้าหนึ่งแล้วมันก็ออกห้าศูนย์
อืม
อ่า
ไหอยู่เลขออกอยู่ดอนเก่าไปพอไหหน่วยเก่าบัดยายรวยไปพออันนี้พระองค์หนึ่งอยู่ในหันพระมันก็เป็นกลมๆยายรวยก็คิดว่าเป็นหาหนึ่ง
อืม
มันบ่แม่น
อืม
เป็นหยังอะ
เป็นหาศูนย์มันออกหาศูนย์
อืม
ยายรวยก็เลยเป็นคะนิ่งในฝันที่ที่ฝันมามันต้องประกอบมาใส่น่ะนะจำได้ว่าหมู่เฮาตีเป็นหนึ่งมันบ่แม่นเป็นศูนย์บัดยายรวยก็เลยคะ
เออ เออ
อืม
นิ่งนำศูนย์
เออ
ครับ
พอมันเป็นกลมๆเพิ่นยายรวยก็คิดว่าเพิ่นสิออกเลยแล้วเพราะว่าวิญญาณเพิ่นพุ่งออกมาแหม
อืม
อืม
ตั้งแต่สองหาเพิ่นยังออกอะนะพอสิว่าออกเพื่อนบ้านของยายรวยก็ตามเพื่อนบ้านนำหาศูนย์ศูนย์ห้ากับห้าห้า
ครับ
อืม
ก็อย่าลืมตามยายรวยเด้อ
จ้า
เอฟ ซีทุกท่านนะครับอ่ะท้ายๆนี่ให้ยายรวยอวยพรใน
จ้าแม่นจ้า
เอฟ ซี ก่อนมื้ออื่นสิได้เข้าเส้นชัยแล้วมื้ออื่น
จ้า แม่ทั้งหลายจงมีโศกมีบุญบารมีกับยายรวยก็ให้มีโศกมีบุญบารมีนำกันไดให้มีโศกก็ใส่เป็นวิจารณญาณนั่นล่ะยายรวยฝันจังไดก็เล่าสู่ฟังอะล่ะจ้า
ครับ อ่า ครับผม
ยายรวยก็อยากให้ถือเมื่อสุคนพอรหัสอันนี้รหัสตาเฮาฝากไว้โดนแล้วเนาะหารหัสกด
ครับผม ครับผม ส
หารหัส
หารหัสกดยายรวยก็ว่า
าธุรวยๆปังๆนะครับเด้อพรุ่งนี้
รหัสของยายรวยก็สองห้ากับศูนย์ห้านั่นล่ะ
จ้ะ
ครับผม
รหัสกดเนาะ
ลองกดเบิ่งเนาะ
ลอง
จ้าลอง
ถ้าเผื่อมันถูก
กดเบิ่งเนาะ
กดเบิ่นค่ะมันได้
ครับผม
จ้า
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณยายรวยนะครับผม
จ้า
ขอบคุณความฝันของสุดท้ายครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพรุ่งนี้รวยๆด้วยกันทุกท่านเลย
จ้าสาธุจ้า ค่ะ
นะครับ